บ่ายสองแปดนาที
บ่ายสองแปดนาที โอ้เริ่มต้นยำเลย
ค่ะ
สวัสดีครับเจ๊เล็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบครับวันนี้ผมใส่แมสนะฮะสองชั้นนะ เสียงอาจจะอุ้ยนิดนึงนะครับ จะให้ชมบรรยากาศนะฮะกับบรรยากาศถนนคนเดินเอ่อถนนคนเดินอ่าวประจวบนะฮะก็กลับมามีเหมือนเดิมแล้วนะครับ ช่วงนี้นะฮะวันศุกร์วันเสาร์นะครับแต่ถ้าวันธรรมดาเจ๊เล็กก็ขายปกติอยู่ตรงเลยตรงนู้นไปนิดนึงนะฮะอ่าวประจวบ
อืม
นี่ครกแรกเลย
ค่ะ ประเดิม
ประเดิมเลยเมนูอะไรเอ่ยประเดิมเนี่ย
ถั่วพูค่ะ
โอ้ยำถั่วพู
จ้ะ
พริกเผา
ใช่ค่ะ
อืมโอ้ให้เยอะขนาดนั้นเลยพริกเผา
อา เห็นไหมมันเข้มข้นแล้วน้องเขาพิเศษอะ
อืม
พิเศษมา 20 แต่เครื่องน้อยก็ไม่อร่อย อยู่ที่คนชอบบางคนก็ชอบพริกเผานิดเดียวค่ะคุณโจ
ครับ
ไข่แดง
นี่แสดงว่าอยากกินจริงมารอเลยนะ
น้องทานประจำ
มาแล้วก็เปิดร้าน
นางรม
นี่เจะเล็กเริ่มขายแล้วฮะ ร้านอื่นกำลังตั้งร้านนะ
พริกแน่น่ะ ใส่หก กุ้งสุก
วันนี้ร้านจะรู้สึกกว้างขึ้นนะฮะนี่ครับ โอ้โห
ว้าว
นี่ดูร้านกว้างขึ้น กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ
อย่า
ไปหาอะไรอยู่มุมนั้นน่ะ
เนี่ยคุณโจ
มีอะไรพิเศษ โอ้กุ้งกุ้ง
เนี่ย ค่ะ
เพียบเลย
กุ้งไม่ว่างตัดหนวด ทำมัน แกะมาก็เอามาแบบนี้แหละค่ะ
โอ้ยกุ้ง นี่แมงดา กุ้งอยู่ด้านนี้ ผัก
พี่มอน ถือว่าใส่หมวกกันน็อกแหละไปยืนตากแดดอะ
เขารับวิตามินดีครับ กันโควิด
อะไรนะคะคุณโจ
รับรับแสงวิตามินดี ป้องกันโควิด
เด้งเลย โอ้ชอบพี่ก็ใส่เสื้อเนาะพี่มอนเนาะ
อืม
สีบาดเจ็บอะบาดใจ
กี่เผาก็ใส่ตัวตีไม่ใช่เยอะเหมือนกัน
โอ้โห ใส่แล้วเนาะตัวดำดี อืม อืม ยังไม่ได้เปิดซิงผักเลย
เปิดซิงด้วยเหรอ วันนี้มีอะไรบ้าง มี
เยอะ
กะหล่ำป
เนี่ยใคีรว่าไม่มีผักถึงไม่ได้มีต้องให้น้อยหนาหยิบก็มีมุมนี้นะ
ผักสลัด แตงกวา ถั่วฝักยาว
อืมเนี่ยเยอะแยะไป
มะละถั่วพลู
ค่ะ กะหล่ำกาดหอมกาดหอม
เอออันนี้ผักอะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย
เออมันปู
ไม่ใช่ ผิดแล้ว
จริงๆ
อืม ใช่ที่ไหน
อ่า แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะถ้าผมดมดูกลิ่นก่อน ที่ว่ากินกับขนมจีนอ่ะผักอะไรหยักๆอะ
แล้วอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันปู
หนูรู้ว่าไม่ใช่มันปู
เออแต่ชื่อจำชื่อไม่ได้
แต่ว่ามันมัน ใช่ก็ร้อน
นี่ ซอยถั่วพูครับ
ค่ะ น้องน้องใส่ถั่วพูอย่างเดียวเหรอคะ น้องใส่ข้าวโพดหน่อยไหมมะม่วงหน่อยไหม เอาไหมลูก
ก็พูอย่างเดียว
จ้ะอันนี้ก็ใส่ได้ปกติแล้วลูกนะ ชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเชื่อมือ
ได้ เชื่อมือทิ้งทุกงาน เอาน้อยหน่อยเสร็จคุณโจดู
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยยี่
อ๋อ
ค่ะคือน้องก็ชอบทานกุ้งสุกกับไข่แดงอะแต่น้องบอกอยากเพิ่มอะไรอีกยี่สิบบาท
อ๋อ
เราก็หยวนหยวนๆแล้วใส่หอยนางรมไปสองตัว
อ๋อ หอยนางรมสองตัวเองเหรอ
ค่ะใส่เยอะน้องจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
นี่ วันนี้เตรียมของมาเยอะนะ
พี่มอนมา อันนี้น้ำยำห้าถุงคุณโจ
อ้าว ใส่เฉพาะน้ำยำเหรอ
ใช่ อันเนี้ยแต่ลูกค้าที่อยู่ในคลิปของน้องฟุกน้องซันอยู่ว่าชอบที่สั่งสามสิบถุงนะคะ
อ๋อ
น้ำยำถั่วตำน้องพิเศษไปแล้วนะลูกนะโชคดีนะลูก เอาผักเผือกอะไรแก้มนะจ้าขอบใจนะลูก โอ้โห อากาศ
ถั่ว
เนี่ยได้ขายแบบนี้ดีใจแล้วนะพี่มอนนะ
สามครกเลย
จ้ะ
ถั่วสามครกฮะ
ค่ะ เนี่ยทำทำไปห้าชุดนี่แหละเนี่ยห้าถุงสามครกเนี้ยจ้ะไว้นากระปุกมา วันนั้นพี่มอนก็มาจองไว้
อ๋อ
มาหาหนูแป๊บเดียวขี่รถเพลินกลับบ้านไปแล้ว
อืม
ไปถึงบ้านเอาลืมไปว่าจะมาสั่งน้ำยำ
ตามมาคนเดียวเหรอใส่พ่อแม่อะ
แล้วก็ของอันนั้นก็แยกไปต่างหากนะนะ
ที่หลังหาเมียที่ขับรถได้นะไปเอาเมียน้อย
สวัสดีค่ะทานอะไรดูก่อนนะคะนะน่ะ เดี๋ยวให้น้องรับออเดอร์นะคะ หรือว่าใส่หมวกกันน็อก
เต็มเลยนั่นเป็นตัดเลยอะ
น้ำยำถั่วตันแหละนะฮะ
น้ำยำถั่วพูนี่แหละนะคะดูกันนะคะ
น้ำยำถั่วพลู
นี่ถ่ายอยู่ป่ะนะ
ถ่ายอยู่ครับ
อ๋อ มันก็ยืนพูดคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ถ่ายใส่มะนาว
พี่มอนจะไม่ทานเปรี้ยวหรอกดูกันนะคะ
ไหลบัว
ค่ะ
บางคนเรียกหลดบัวก็ถูกใช่ไหม
ถูก
หลดบัวก็ได้เนาะ
อ่า
หลดบัวไหลบัวเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม พอ เอาเลยค่ะนะ
นี่โอ้วันนี้วิวสวยมาก
พอประมาณเดี๋ยวไปเช็ดพริกเผานะ ใช่ไหมหรือว่าอยากแอบแซบ
สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ สั่งก่อนได้ก่อนนะครับอ่าลูกค้าเริ่มไหลมาแล้วครับ
จ๋า
บ่ายสองกว่า
อะไรจะปิดคลิปแล้วคะ
ๆมายังยัง
อ๋อ
อืมวันนี้อยู่ด้วยกันยาวๆนะฮะตีสามนะวันนี้
จ้ะนะ
สวยนั่นฮะตาบตีตุ้มหาตุ้ม
ตีสามนี่ทำไมไม่เมาไม่กลับอะ
ไม่ เดี๋ยวต้องให้เจ๊เล็กเปลี่ยนเสื้ออีกสักสองตัว
ดูค่ะนะคะ
โอ้เอาแบบนี้เหรอ
มาลุง
อ๋อก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยโอ
ลูกค้าเอาก้ล่องมา กล่องที่ร้านเรานี่แหละค่ะ
เขารวมกันรวมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ คือหนูอะจะทำทำชอบทำทีละครกครกครกให้มันเสมอแหละ
อ๋อ
แต่เนี้ยสั่งเป็นห้าถุงหนูก็ทำสามครกพอ
อันนี้นี่เจ้าของเหรอ เอาไปกินกันอะไรครับ
ชอบทานกับมะละกอลูกค้าท่านเนี้ย
อ๋อกินกับมะละกอ
ลดความอ้วนได้
อ๋อลดความอ้วนมันคือน้ำยำเนาะ
พี่มอนเนี่ยคนบ้านเราคุณโจ
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นไปเฝ้าคุณพ่อที่ราชลีนานแล้วหลายเดือนแล้ว
ครับ
แล้วก็มาซื้อหนูไปสามสิบถุง เอาไปกินที่ราชลี
อืม ใส่ใส่เนื้อปลานี่ก็ได้นะ ปลาจริงจังอะ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยนะ
อืม เด็ดข้างบนข้างบนขูดให้หมดขูดให้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว ยำโอ้ไหววันนี้มาหาหนูจะทานอะไรรีวิวบ้างเปล่าล่ะ
อืม อ๋อ เดี๋ยวสักครู่ก่อน
นะ
อืม น่ากินเนาะ เยี่ยมเลยฮะ
ได้นะ
เอา เอาเอ่อกระมังมาใส่เลย
อ่า อะไรนะไม่คืออย่างนี้ พี่มอนก็ไม่ทันได้ฟังเราคุยไง
อืม
แล้วพี่มอนเข้าใจว่าสามหนูบอกว่าทำเพิ่มแถมอีกงานเปิดแล้ว
อืม
อืมทำเพิ่ม
พี่มอนเยอะแยะเนี่ย
อืม อาทิตย์ก็หมด
จ๋า
อาทิตย์เดียวก็หมด
จ้า
โหกินเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
กิน
พี่เล็กเดียวกินไม่นั่น ก็สอดแซลมอนสองชิ้น
แล้ว
แล้วปลาหมึกสองชิ้น
ปลาหมึกอะไรเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
เนี่ย
สองชิ้นพอพี่เล็กนั่นนั่นแหละเพราะเดี๋ยวหมอบน
พอเหรอ อ๋อ อุ้ย อ่า
หมอหมอบน
หมึกร่วง เดี๋ยวหมึกทิ้งร่วงอ่ะ
หมอบ่นยังไง หมอก็เป็นนะ
คุณโจหนูโทษนะ
หมอความดันมันขึ้น
หมอก็เป็นเบาความดันเบาหวานอยู่เหมือนกันเหรอ
หมอชอบดู
อืม
กินเขาว่ากินไม่แค่ยากกินพอกินนิดนี้
นี่แดง ๆ เลย
พี่มอน พอไหม
อ๋อโอ้เยอะด้วยพี่เล็ก
นั่นแหละ
พอพอพอสองชิ้นพอ
จ้ะ เอาดี
จริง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 ๆพี่เล็กจริงจริงที่ไม่เคยกินร้องร้อง
ๆ ได้ได้ได้ ได้ได้ หนึ่ง ไม่สองหรอกสาม
เล็กนี่นั่นแหละแค่นั้นแหละค่าเสียหาย
พอไหม เอาอย่างอื่นอีกไหม
ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
ได้ได้ไม่ต้องโวยวายเอาไปทั้งหมดร้อยห้าสิบพอ
อย่าได้อย่าให้อารมณ์เสียนะ
นั่นแหละเอาแค่นั้นแหละ
เอาตำไทยค่ะ แล้วก็พริกเผ็ดไหมอะคะพริกไม่เผ็ด
เผ็ดอยู่จ้ะ
ค่ะเอาตำไทยไม่เผ็ดแล้วก็เอาตำไทยปูปกติ
จ้ะไม่เผ็ดพริกสักเม็ดสองเม็ดไหมคะ
นี้ท้องฟ้าสดใสนะฮะ
ค่ะ
โอเค อะไรน้อยหน่าพริกสองเม็ด
แล้วก็เอายำรวมสุกค่ะ
ค่ะ อุ้ย
อาบแดดก่อนนะ
สักครู่นะคะจ้ะ
รับวิตามินดีใช่ไหมป้องกันโควิด
สักครู่นะคะ
อย่างน้อยนาไม่ได้วิตามินหรอกเพราะว่าน้อยนากลัวแดด
สามครกสามสไตล์เลย
สามครกสามสไตล์
จ้ะ
เจ๊เล็กเดี๋ยวหนูถ่ายด้วยนะ
จ้ะ ได้สิคะ
โหมี FC ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาจากจังหวัดไหนอะครับ
อุบลค่ะ
โอ้มาจากอุบล อุบลราชธานี ต้องส้มตำตอกแตก
อันนี้เดี๋ยวลองลอง
อันนี้มารอบที่สอง
อ่ารอบสอง
รอบแรกมาไม่ได้ทานหมดก่อน
ขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าลองชิมไม่ปลาร้านะคะ ได้ไหมคะอันนี้พริกเผานะสามครกสามแบบ
อร่อยแล้วค่ะ อร่อย
ได้นะคะ หนูขออนุญาตเลยปลาร้า
ถ้ารักขอเติมหวานอีกหน่อยได้ไหม
ได้สิจ๊ะ นะคะ พอ หนูทิ้งเลยนะคะ นะคะจ้ะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะจ้า ได้จ้ะน้อยหนาแม่บอกตัวเลขยำปูจืดลูกห้าสิบบาท นางรมเจ็ดสิบแซลมอนหนึ่งร้อยข้าวโพดมะม่วงสี่สิบปูปลาร้าสามห้าไหลบัวล้าสี่สิบแค่นั้นแหละลูกนาถืออันนี้นะลูก อันนี้คู่คู่กับที่มือแม่นะ ไหนแอบมอง
ยำปูจืด
จ้ะอ่า งานก่อนใช่ปะ
ครับ อันนี้เป็นเมนูสั่งกลับบ้านนะครับ
อะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรายการสามร้อยกว่าบาท
หกรายการ สามร้อยกว่าบาทนะครับ
โอเคอันนี้ลูกจ๋า
อืมวันนี้จัดเต็มนะฮะ
อันนี้คู่นี้นะ พูดดีๆนะ อุ้ย เจ้ากำลังจะพูดเล่นว่า
ไม่กินนี่เหรอ
นี่แถม
อ๋อ นี่แถมไม่เฉยนะ
อยากแถม
แถมแก้เปรี้ยว
หลอกให้ตีรถมาอีก
แก้เลี่ยน อืม
เดี๋ยวงวดหน้ามาก็ช่วยค่ารถยี่สิบ
จากไหนครับ อุบลเนี่ยนะ
อุบล
อุ้ย
น้อยหน่า
ผมว่าเป็นพันนะ
ประกอบโรยหน่อยแล้วให้คุณลูกค้าจ้าจ้ะนะแซลมอน นี่นะ น้อยนาแซลมอน ข้าวของไม่หั่นมา จะเอาให้ติดคลิปออกไปหนึ่งคลิปเลยก็ได้
อืม นี่ครับอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ยำข้าวโพดมะม่วงปกติอะค่ะคุณโจ
อ๋อพดม่วง ที่ว่าแถมอ่ะเหรอ
ป้าอันนั้นแถมไปแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้แถม
นะคืออากาศร้อนๆคนไม่ล้นเลยให้ลูกค้าไปนั่ง แถมไม่ได้ด้วย
อืม
อันนี้ขายนะคะ อันนี้สี่สิบบาท
อืม
ไปน้อยนาโอ้คุณโจไทยใช่ป่ะ
ถ่ายอยู่
อือฮึติดคนขี้เมา ตำปูปลาร้าอืม